สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันนี้นะคะ วันนี้ก็ยัง ฝนตกเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะเช้านี้ป้าบัวก็จะมารอซื้อกับข้าวนะคะ รอรถกับข้าวเนาะนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะวันนี้นะ เดี๋ยว วันนี้ก็ไปปลูกมันนะคะ ไปปลูกมันเนาะนะคะ เมื่อวานก็ไปปลูกนะคะ ไปทำงานเนาะนะคะ ระหว่างที่รอนะคะเนาะ ค่ะเราซื้อกับข้าวนะคะ ก็ รถยังไม่มาเนาะนะคะ เราซื้อรถกับข้าวนะคะ ฝนตกอีกแล้วนะคะ วันนี้ ตกทุกวันเลยนะคะ วันที่สามแล้วยังไม่หยุดเลยเนาะ วันนี้พายุเข้านะคะ ต้องระมัดระวังสุขภาพร่างกายเราเองด้วยเนาะ มดนะคะ บ้านมายืนตรงมดพอดีเลย เดี๋ยวรอกับข้าวก่อนนะคะ ค่ะเราซื้อกับข้าวเนาะนะคะวันนี้ก็อากาศยังมืดมนเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะฝน ฝนตกเหมือนเดิมเลย ก็มีดอกไม้สวยๆมาดูอากาศ ตอนเช้านะ ฝนยังตกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ยังไม่หยุดเลย มาดูดอกไม้สวยๆอากาศเย็นๆตอนเช้านะคะ มดก็เยอะนะคะฝนตกเนาะ ตอนนี้ป้าบัวก็มารอซื้อกับข้าวนะคะรถยังไม่มาเลย เดี๋ยวก็คงมา มดเยอะจังเลยนะคะมดมดมด มด มดมดนะคะมดกัด มดมดนะคะ มาดูอากาศสวยๆตอนเช้านะคะ มีกุหลาบด้วยนะคะกุหลาบสีเหลืองดอกใหญ่ด้วยนะคะ ดอกใหญ่นะคะพันนี้ดอกใหญ่ สวยนะนะคะ ฝนยังตกอยู่เนาะนะคะ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะ รอดูกับข้าวก่อน ยังไม่มาเลยนะคะป้าบัวมารอซื้อกับข้าวนะคะเช้านี้ ป้าบัวก็ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าในวันนี้ด้วยนะคะ มีรอรถกับข้าวนะคะ เป็นไงบ้างคะฝนยังตกอยู่ไหมนะคะ ทางโน้นเนาะนะคะ รถเป็นดีนะคะ รถงามเด็กนะคะ ป้าบัวก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้ลุงพลป้าแตนเนาะนะคะ แล้วก็ทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ กำลังทำงานกันอยู่ในขณะนี้เนาะนะคะป้าบัวก็ขอขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ลุงพลเนาะไม่ทิ้งลุงพลนะคะยังเคียงข้างลุงอยู่เนาะนะคะ ป้าบัวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆกันทุกคนเลยนะคะ ยุงมดกัดนะคะ ไม่มาสักทีเลยนะคะ เช้าแล้วนะอากาศก็ค่อนข้าง ฝนตกอยู่เลยนะคะยังรินอยู่เลยนะคะเนี่ย อากาศตอนเช้านะคะเช้าเนาะ ก็มาดูอะไรสวยๆนะคะ ฝนตกแล้วก็อะไรก็ดูดีเนาะนะคะ อากาศก็ดีเนาะนะคะ หน้าบ้านนะคะบริเวณด้านหน้านะคะ ซุ้มขายของเนาะนะคะ ก็ขอขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าในวันนี้นะคะคุยกันยามเช้านะคะวันนี้เนาะนะคะ ป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ